ทำมาหากินของเรา <laughs> เวลาดัน เวลาเบิง เวลารีแลกซ์ เฮาก็ต้องแบ่งสรรปันส่วน หาเวลาไม่เดือดร้อนตัวเรา ไม่เดือดร้อนคนในครอบครัว เฮาก็ดันไปโลดพี่น้อง ดันให้เพิ่นคือเก่า ขอบคุณหลายๆ ค่ะคุณพี่ค่ะ แม่สมศรีกำลังหาอยู่ค่ะว่าจั่งใด เพิ่นชื่อว่าบ้านอิหยังน้อ บ่าวเอกลำเพลินเนาะ แม่สมศรีว่าคุ้นๆ อยู่เด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ อันบ่าวเอกลำเพลิน ขอบคุณพี่หลบเดือน บ่าวเอกลำเพลิน Official เดี๋ยวนะคะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว 150,000 คนบุรีรัมย์บ่คะนี่ โอ้ ผู้ติดตาม 150,000 ขอบคุณหลายๆ ค่ะ เพิ่นลงคลิปไว้ บินตรงมาจากเดนมาร์กพุ้นเด้ มาดูน้องอุ๋งอิ๋งพะนะ FC อู้ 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 ปาด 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 อย่าว่าเด้อค่ะ FC ทางเมืองนอกเนี่ย เพิ่นแบบติดหนักเด้อพี่น้องค่ะ คันว่าได้มักแล้ว โอ้ย พี่น้องค่ะ อย่าว่าเด้อ มีเท่าใดทุ่มเบิดโตเด้อค่ะ เว้ย เพราะว่าอยู่นี่เคยมีทัวร์ของศิลปินหลายๆ หลายๆ ท่าน หลายๆ ค่าย เพิ่นมาทัวร์ยุโรปพี่น้องค่ะ บัตรนี่ 3-4 พันก็มี ก็มี FC พ่อฮักแม่ฮักอยู่ทาง ก็คือเฮามาอยู่ในต่างแดนโดน โดนๆ เทื่อสิมีหมอลำหรือว่าศิลปินเด่นๆ ดังๆ เพิ่นมาทัวร์เมืองนอกเด้อค่ะพี่น้อง บอกเลยว่า FC พ่อฮักแม่ฮัก ทางยุโรปเฮานี่มือหนักกับอันกระเป๋าหนักนั่นน่ะพี่น้องค่ะ คันว่าได้ฮักแล้ว ขนาดว่าบัตร 3-4 พัน เพิ่นก็ยังซื้อไปเบิ่งน่ะพี่น้องค่ะ คิดเบิ่ง คิดเบิ่งเอาค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณพี่หลบเดือน ดัน ดันเหมือนเดิม ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดยั้งเราได้ พุ้นเด้ <laughs> บ่าวเอกลำเพลิน ขอบคุณพี่หลบเดือนนะคะ ก็ยังดันให้เพิ่นคือเก่า เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งก่อนว่า เพิ่นมีอีหยังที่จะ เดี๋ยวขออนุญาตเฮ็ดคลิปออกมานำ ช่วง 5 นาทีสุดท้ายพี่น้อง เป็นภาพที่ประทับใจพี่น้อง ประทับใจที่สุด ช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งอยู่บนเวทีกับคุณยาย เพราะว่าคุณยายมากับหลานเนาะ สองคนที่อยู่บนเวที ที่เห็นอยู่เทิงเวที หลานเขาไปกอดน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยค่ะเนาะ คุณยายบอกว่า เด็กอันบ่ฮู้ว่าเพิ่นคุยอิหยังกันอยู่เทิงเวที แต่คุณยายซี้ใส่เสื้อเจ้าของ ก็คือว่าเบิ่งใส่เสื้ออีหล่ามาพร้อมเด้นี่ มีรูปอีหล่าพร้อม จั่งซี้ล่ะค่ะ รอยยิ้ม รอยยิ้มผู้ให้ก็สุขใจผู้รับ คือเฮาเห็นแล้วเฮาได้ปลื้ม FC เห็น FC ก็ขอปลื้มนำแน่ อุ๋งอิ๋งได้สร้างชื่อเสียงให้ครอบครัวน้อง และสร้างชื่อเสียงให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง วงหมอลำวงนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง และได้ สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดศรีสะเกษนี่แหละว่าเบิงมีนักร้องที่เด่นและดังและกตัญญูนะพี่น้องรู้จักช่วยเหลือ และอีกอย่างที่จะลืมบ่ได้ก็คือ เห็นว่าจะมีงานวันที่ 12 นี้ขายบัตรนะคะ มีบัตรจำหน่ายพร้อม และบัตรนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราร่วมทำบุญ คือเงินที่ซื้อบัตรไป เพิ่นรายได้จากการขายบัตรเด้อค่ะพี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าถ้าซื้อทางออนไลน์หรือว่าไปซื้อโดยตรงทางเพจทางหยังก็จะ 100 บาท ถ้ามีอีหยังเปลี่ยนแปลงขอโทษขออภัย แต่ว่าถ้าซื้อทางหน้างาน 120 และรายได้จะแบ่งเป็น 2 ส่วน ส่วนแรกก็จะมอบให้ทางวัดร่วมทำบุญกับทางวัด และส่วนที่ 2 ก็คือเพิ่นจะซื้อเครื่องมือแพทย์ไปบริจาคนะคะ ในทางโรงพยาบาล แต่บ่ฮู้ว่าโรงพยาบาลใดแม่สมศรี เดี๋ยวจะติดตามข่าวมาบอกเรื่อยๆ นี่แหละค่ะ อยากเป็นส่วนดีๆ ที่เฮาต้องสนับสนุนเบิ่งเด้อค่ะ พ่อลูกคู่บุญ แบบน้องอุ๋งอิ๋งนี่บอกเลยว่านางฟ้าเดินดินจริงๆ พี่น้องคะ คือแบบว่าบ่ว่าจะหยิบจับอีหยังแต่ละอย่างตอนนี้บอกว่าดัน ดัน ดัง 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 พลุแตกพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณพี่หลบเดือนก็ยังดันให้อีหลาน้อยเฮาคือเก่าเด้อค่ะ คุณพี่คะ ไม่ว่าอะไรก็ตามแต่มาฉุดรั้ง FC ไม่ได้ก็ยังดันให้ ตอนนี้เอิ้นฮักนางเอกน้อยกำลังจะทะยานไปสู่ล้านที่ 10 เร็วๆ นี้ 10 ล้านวิวอันใกล้นี้พี่น้องคะ ยังดันให้เพิ่นคือเก่า ขอบคุณหลายๆ สุผู้สุคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณนะคะ คุณพี่หลบเดือนค่ะ